สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้องวุ้นเข้าครัวยามมาแลงจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดอีหยังสู่ลุงป้าน้าอากินเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเมนูยามมาแลงมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มี FC หลายคนขอมาแล้ว แม่น้องวุ้นก็เลยจัดซะเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดน้ำยาป่าตีนไก่เนาะค่ะ นั่นก็บ่ป่าคักดอกค่ะ แม่น้องวุ้นก็สิใส่กะทินำจักหน่อยอยู่ แม่น้องวุ้นก็ได้ล้างตีนไก่สับไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิเอาปลานิลเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดน้ำยามันจั่งขุ่นดี ก็มีโครงไก่ ตีนไก่เนาะค่ะเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็นกะทิ แล้วก็ใบมะกรูด ต้นหอม กระชาย ผักของเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นหามาได้ส่ำนี้จ้ะ ก็สิมีบักแตง ถั่วงอก แล้วก็กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมจีนของพี่แก้วเด้อค่ะเด้อ ที่แม่น้องวุ้นแช่น้ำไว้ เดี๋ยวก็สิลวกให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดนำกันเลยจ้ะ ว่ามื้อนี้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของแม่น้องวุ้นสิเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยจ้า เดี๋ยวเฮ็ดไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลงมือกันเลยจ้า จ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นสิต้มตีนไก่ก่อนนะคะเนาะ ต้มตีนไก่กับปลาก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ค้างน้ำไว้เดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ได้เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปเลยจ้า ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้า ใส่ตีนไก่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วแม่น้องวุ้นก็สิใส่ปลานิลลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮาต้มเด้อค่ะเด้อ ต้มแล้วก็สิเอามาแกะเนื้อมันตำเนาะค่ะเนาะ ต้มตีนไก่เฮาก็ต้มให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะ ต้มไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันจ้า ต้มไว้แล้วฝาหม้อปิดไว้เลยจ้า จ้า ระหว่างที่เฮาต้มปลากับนิลกับตีนไก่อยู่ เฮาก็สิหันมาลวกเส้นขนมจีนกันเลยเนาะค่ะเนาะ เส้นขนมจีนแม่น้องวุ้นก็ได้ค้างน้ำร้อนไว้แล้วเด้อจ้าเด้อ จ้า น้ำเดือดแล้วเฮามาลวกกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นสิใส่สีเขียวลงไปก่อนนะคะ สีเขียวจ้า นี่ค่ะ สีเขียวนะคะ จ้า สีเขียวก็น่าสิได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิเอาขึ้นเลยจ้า ได้แล้วนะคะ สำหรับสีเขียวนะจ๊ะเนาะ จ้า สีเขียวได้แล้วนะคะ เอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้วเฮาก็สิเอามานอกน้ำเย็นเลยเด้อจ้า นี่ค่ะ นอกน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันจ้า แล้วเฮาก็สิเอาสีฟ้าลงเลยเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ แม่น้องวุ้นจะเอาสีฟ้าลงเลยนะคะ นี่ค่ะ สีฟ้าจ้ะ ลงไปเลยจ้า คนคือเก่าละจ้ะ สีเขียวอยู่ในหั้นก็สิเหลืออยู่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันตักขึ้นมาหมดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็ลวกสีฟ้าจ้ะ รอไปจักหน้อย จ้า สีฟ้าก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮามาเอาสีฟ้าขึ้นเลยจ้า ก็สิมีสีเขียวผสมแหน่เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นเอาสีเขียวขึ้นมาหมด มันก็สิผสมกันแหน่จักหน้อยเนาะค่ะเนาะ นอกน้ำเย็นเลยค่ะ สีฟ้าจ้า ก็สิผสมสีเขียวแหน่จักหน้อยเนาะค่ะเนาะ สีฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิเอาสีขาวค่ะ สีขาวลงไปเลย ก็สิมีเส้นสีฟ้าผสมแหน่จักหน้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่น้องวุ้นแช่ในน้ำซ้ำเดียวกัน สีขาวลงไปเลยจ้า ลงไปแล้วก็คนคือเก่าละจ้ะ เดี๋ยวจั่งมารอเบิ่งสีขาวเนาะค่ะเนาะ จ้า สีขาวก็สิได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิเทลงใส่น้ำเย็นเลยจ้ะ นี่ค่ะ สีขาวจ้ะ นอกน้ำเย็นเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเอาออกจ้า นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับขนมจีนสามสีของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะ สีเขียว สีขาว แล้วก็สีฟ้า ลวกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำยากันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับขนมจีนแม่น้องวุ้นก็ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำยากันเลยจ้า ไปเบิ่งหม้อน้ำยากันเลยจ้า นี่ค่ะหม้อตีนไก่ของเฮาแม่น้องวุ้นก็สิตักปลาไปแกะเนื้อตำก่อนนะคะเด้อตักปลาไปแกะเนื้อมันตำก่อนจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาแม่น้องวุ้นก็ได้ตักขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเฮาไปเอาก้างเอาหยังมันออกแล้วก็ไปตำเนาะค่ะเนาะส่วนตีนไก่เฮาก็สิต้มไว้แบบนั้นก็เนาะค่ะเนาะต้มจนกว่าตีนไก่มันจะเปื่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปตำกันเลยจ้าจ้าแม่น้องวุ้นก็แกะเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เนื้อปลาที่แกะแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอามาตำนะจ๊ะเครื่องมันก็สิมีหอมแดงบักพริกกินดาหรือว่าบักพริกแดงเฮาเลยค่ะแล้วก็เนื้อปลาแล้วก็กระชายแล้วก็พริกแกงเนาะค่ะเนาะก็สิมาตำร่วมกันเด้อจ้าเด้อนี่ เดี๋ยวเอาลงไปตำกันเลยจ้า ใส่กระชายพริกหอมแดงแล้วก็ นั่นแล้วก็แม่น้องวุ้นก็สิใส่เกลือลงไปเนาะค่ะเนาะเพื่อไปตำเลยค่ะ ตำพริกกระชายหอมแรง แหลกแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอาเครื่องแกงไอ้พริกแกงลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนื้อปลาค่ะ ตำเลยค่ะ ตำแหลกแล้วเด้อจ้าแม่น้องวุ้นก็สิคั่วใส่จานไว้เนาะจ้าเดี๋ยวเราก็สิเอาไปผัดเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะตำเรียบร้อยแล้วก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อจ้าเด้อแล้วเราก็สิไปผัดกันเลยจ้าบัดนี้ไปผัดกันเลยจ้า จ้าเราก็สิมาผัดเครื่องแกงมันก่อนเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิใส่กะทิลงไปจ้ะ กะทิเดือดหอมเราจังใส่เครื่องแกงลงไปเด้อจ้า น้ำกะทิเดือดหอมแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดเลยจ้า สูตรของแม่น้องวุ้นเด้อนี่จ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าสูตรของไอ้เพื่อนๆลุงป้าน้าอาเฮ็ดแบบใดแต่ว่าสูตรของแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็ผัดจนกว่ามัน หอมพุ่นละจ้าบัดนี้ จ้าสำหรับเครื่องแกงเฮาก็ผัดหอมแล้วเด้อจ้า ฟดดุดๆๆๆแล้วหอมแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปใส่หม้อต้มตีนไก่เฮาเลยเนาะค่ะเนาะสูตรของแม่น้องวุ้นเฮ็ดจั่งซี้เด้อสูตรลุงป้าน้าอาเฮ็ดคือกันบ่ ไปจ้าเดี๋ยวเฮาเอาไปใส่หม้อกันเลยจ้า จ้าเฮาก็สิมาเอาผัดเครื่องแกงไอ้ ที่เฮาตำไว้มาลงในหม้อไอ้ต้มตีนไก่แล้วเนาะค่ะเนาะเอาไปลงกันเลยจ้า คนจ้าคน เป็นจั่งใดค่ะกำลังสิมีสีมีสันกำลังสิหน้าตาดี นี่เนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิใส่ ลูกชิ้นลงไปเด้อค่ะเด้อ ใส่ลูกชิ้นลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแล้วแม่น้องวุ้นสิปิดฝาไว้หม้อเดือดเฮาจั่งสิมาปรุงเด้อจ้าเด้อนี่คือสูตรของแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้เด้อจ้าจ้าเด้อจังมาเบิ่งกันจ้า จ้าเฮาก็มาเบิ่งหม้อน้ำยาของแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะนะ วาบนี่จ้าเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของแม่น้องวุ้นแม่น้องวุ้นก็สิปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ผงชูรสจ้า มันหมอไงเฮาก็ใส่หลายแน่ล่ะจ้ะ บ่กล้าหัวโลกดอกเนาะ <laughs> รสดีจ้า น้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้าของแม่ติ๋วเหมือนเดิม น้ำยาป่าแต่ว่าใส่กะทิน้ำนะคะเนาะสูตรของแม่นูนก็เฮ็ดไปทั่วที่แล้วจ้ะ แต่ว่ามักเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแบบนี้ก็มักแล้วแต่ผู้มักล่ะค่ะ คนค่ะ น้ำปลาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าแม่น้องวุ้นกับปรุงกับซิมเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อก็แซ่บแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอานี่จ้ะตบท้ายเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูดแล้วก็ ต้นหอมลงไปเลยค่ะ วาบ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรของแม่น้องวุ้นนะคะ ลองเฮ็ดกินได้เด้อค่ะ หรือว่าสิมากินนำแม่น้องวุ้นก็ได้เด้อจ้าเด้อเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะค่ะ เป็นจังไดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่น้ำยาของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยกันแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเตรียมไปกินกันเลยค่ะฟดรัวๆๆๆแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นจังไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ จ้าก็เป็นเซตอันที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือขนมจีน3สีมีสีเขียว สีขาวแล้วก็สีฟ้าลวกเรียบร้อยแล้วนะคะผักของเฮาก็มีบักแตงถั่วงอกกะหล่ำเนาะค่ะเนาะผักมาเป็นถาดเลยจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นหาได้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะผักเนาะที่จริงมันก็มีหลายกว่านี้เนาะค่ะที่สามารถกินกับขนมจีนได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ และที่เด็ดของเราฟุดรัวๆๆๆๆนี่ค่ะ น้ำยาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าก็เสร็จเรียบร้อยทุกแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปกินนำกันเลยเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะส่วนผู้ใดมาคลิปของแม่น้องวุ้นก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่น้องวุ้นแนะนำในเด้อค่ะอย่าลืมกดซับตะไคร้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วค่ะไปกินนำกันเลยจ้าสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ